ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมความมันของงานแข่งเรือวันแรกของงานนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมความมัน และเป็นสนามแรกครับท่านผู้ชม สนามแรกวันนี้นะครับท่านผู้ชม วันแรกเลย การแข่งขันประเพณีไทยลาวเวียดนามนะครับ การแข่งเรือไทยลาวเวียดนาม วันนี้เป็นวันแรกครับท่านผู้ชม มาตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปชมความมันวันนี้ครับท่านผู้ชม มาตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม
คู่นี้สลับนะครับ คู่ชิงอนุโลม คู่ชิงอันดับ 3 เที่ยวเดียว ขอบคุณทีมตรวจฝีพายเนาะ นนท์พีเค เดี๋ยวน้อยใจไม่พูดถึงโดดน้ำลอยกลับบ้านท่าไทย เฮ้ย มาข้างบนก่อน มีจุดไหนบกพร่องมาคุยกันก่อนเลยเนาะ พรุ่งนี้เยอะนะ พรุ่งนี้ วันนี้มี 8 พรุ่งนี้ 12 ลำ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ สิ่งไหนที่เราจะปรับปรุง สิ่งไหนที่เราจะปรับนะครับ
เอาละครับ พรุ่งนี้พบกับทีมเรือ 30 ฝีพายทั่วไป โอเพ่นไทย โอเพ่นไทยก็ยังมีแชมป์เก่าอยู่แล้วครับ พัทรมงคลจากวัดศาลเจ้าปทุมธานีต้องมาป้องกันแชมป์ แล้วพรุ่งนี้ยังมีเรือมาท้าชิงอีกนะครับ เทพพันแสงจากจังหวัดพิจิตร เรือมารอแล้ว ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยาม
เตรียมพร้อม
ครับ กระเรือร้อยลำจับทุ่น พร้อมที่จะปล่อยออกมานะครับ อดใจรอสักครู่
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ครั้งที่ 21 ประจำปี 2563 ได้ครั้งนี้ ล่องน้ำแดงฝั่ง สปป.ลาว ได้แก่ทีมเรือ
แดงอยู่ฝั่งไทย
อาทีล่องน้ำแดงอยู่ฝั่งประเทศไทย ได้แก่ทีมเรือ
เทพบุตรบ้านห้วย เดินทางมาจากบ้านโนนเข็ง ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ
ท้าชิงกับ
คู่ชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 21 เรือประเภทไม่เกิน 25 ฝีพาย ระหว่างขุนหาญ 98 M150 เจอกับใคร เจอกับเท พบุตรเทพบุตรบ้านห้วยจากพี่น้องบ้านโหนเข่ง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 โซ่พิสัยมาเจอกับใครมาเจอกับพี่น้องบ้านนาโหนนาโหนกับโหนเข่งมาเจอกันในเที่ยวนี้บอกว่าเป็นเที่ยวแรกคู่ชิงชนะเลิศประจำปีพุทธศักราช 2563 เรือประเภทไม่เกิน 25 ฝีพายต่างคนต่างกันต่างคนต่างพัดดูแล้วบอกว่าหนีกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกหัวหรือวายน้ำแตกกระเซ็นเด่นกระจายฝุ่นตลบกบสายน้ำมาทีเดียวดูแล้วบอกว่าต่างคนต่างอัดแล้วเว้ย
ต่างคนต่างอัดไล่บทไล่บี้ไล่ตีกันขึ้นมาอยู่แต่เทพบุตรบ้านห้วยจากบ้านโนนเข่งไล่บทไล่บี้ไล่ตีกันขึ้นมาอยู่คุณหารก้าวตาประวัติจะหนีจะชากลากตัวหนีได้หรือไม่ยังไล่กันขึ้นมาอยู่ระยะทางยังเหลืออีกยาวไกลยังไล่กันขึ้นมาอยู่เทพบุตรบ้านห้วยว่าไงจะหนีจะจี้ได้หรือไม่ยังไล่กันขึ้นมาอยู่คุณหารก้าวกลับคุณหารก้าวกลับจะชากลากตัวหนีหนีหนีเลย
หนีได้หนีไปจะหนีไปไหนบอกว่าระยะทางยังยาวไกลอยู่คุณหารก้าวไปพยายามจะหนีจะหนีได้หรือไม่ต้องมาดูว่าเทพบุตรเทพบุตรบ้านห้วยบ้านห้วยจากพี่น้องโนนเข่งโนนเข่งตำบลโซ่ตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยพยายามไล่บี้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 ขึ้นมาคุณหารพยายามจะหนีจะหนีรอดปลอดภัยไหมดูด้วยสายตาบอกว่าคุณหารเหลื่อมล้ำอยู่นิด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 จะหนีรอดปลอดภัยไหมบอกว่าพี่นาพี่นาไม่มีเที่ยวนี้ไม่มีมีแต่เทพบุตรบ้านห้วยเว้ย
โอ้ยเอาละเว้ยเทพบุตรบ้านห้วยไล่บทไล่บี้ไล่จี้กันขึ้นมายังไล่กันขึ้นมาอยู่หนีมานิดๆคุณหารก้าวแปดคุณหารก้าวแปดเป็นหนีขึ้นมาอยู่ยังไล่กันขึ้นมาอยู่เทพบุตรบ้านห้วยมีความเจ็บปวดเล็กน้อยที่ปานกายไล่บทไล่บี้ไล่จี้กันขึ้นมาระยะทางเรือยังเหลืออีกยาวไกลเว้ย
ครึ่งทางพอดีหัวเรือยังคู่ที่ยังสูสีดูพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องทีมเรือพี่น้องบ้านนาโนนพี่น้องจากบ้านโนนเข่งต้องมาลุกมาให้กำลังใจกันมาปรบมือพือผ้ามาเชียร์กันในหัวตีคู่ขันกระมังมาเชียร์กันในคู่นี้บอกว่าคู่ชิงชนะเลิศประจำปีนี้นะจ้าจะบอกให้ระวังดูว่าไม่เกินว่าใครจะได้รับถ้วยพระราชทานประเภท 25 ฝีพายดูด้วยสายตาบอกว่าขุนหารนำอยู่นิดนิด
เอาคุณหารยังนำอยู่นิดๆระยะทางเหลืออยู่ประมาณ 250 เมตรยังไล่กันขึ้นมาอยู่เทพบุตรบ้านห้วยไล่บทไล่บี้ไล่จี้กันขึ้นมาจะกอดได้หรือไม่ยังไล่กันขึ้นมาอยู่นัวเนียนัวเนียเหมือนผัวเมียตีกันอยู่ในมุ้งยังไล่กันขึ้นมาอยู่กดแรงกดแรงอย่าแซงได้หรือไม่บ้านห้วยกดแรงอย่าแซงได้หรือไม่ยังหนีอยู่คุณหารเท้าแปดยังกระชากลากตัวหนี
หนีหนีแรงหนีให้รอดหนีไม่รอดระวังเลยเทพบุตรบ้านห้วยเทพบุตรบ้านห้วยมีกองสองหรือเปล่ากองสองหรือเปล่าเทพบุตรบ้านห้วยพยายามจะอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาดวงยาวสาวดึงหนักๆดึงหนักๆตับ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 ว่าจะทันหรือไม่ทันดูว่าคุณหารคุณหารจะหมดไหมถ้าคุณหารหมดเมื่อไหร่ระวังนะเว้ยเทพบุตรบ้านห้วยจากโหนเข่งจะตะคุบตะคุบคุณหารยังหนี
คุณหารยังหนีอยู่ว่าไงเทพบุตรบ้านห้วยไล่บทไล่เบียดไล่เบียดไล่หนียังหนีกันอยู่บ้านห้วย
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
คุณหาร
บ้านห้วย
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
คุณหาร
บ้านห้วย
ไว้พบกันคลิป
คุณหาร
บ้านห้วย
หน้า
คุณหาร
บ้านห้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
คุณหาร
บ้านห้วย
ติดตามด้วยนะครับท่านผู้
คุณหาร
บ้านห้วย
คุณหาร
ชม
บ้านห้วย
คุณหาร
บ้านห้วย
นาโนนพระเข้า
เพื่อเข้า เส้นชัย
มา